สวัสดีครับผมต้องกาวคริปโตนะครับผมในวันนี้วันที่ 15 เมษายน 2565 นะครับผมก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับผมที่น่าจะเป็นวันหยุดนะใช่ไหม แล้ววันที่ 16 เนี่ยก็จะเป็นวันเสาร์นะครับผมใครที่หยุดต่อเนื่องมานะครับผมก็ ดีใจด้วยนะครับผมนะก็ใครที่ยังอยู่กับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมขอให้มีความสุขกันนะครับผมคิดอย่างไรก็ขอให้สมหวังนะครับผมแต่ช่วงนี้นะครับผมก็มีคนพอร์ตแตกอีกแล้วนะครับผมอีก10กว่าล้านนะครับผมก็คือเป็นโอป้าเกาหลีที่เทรดโชว์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่า มันเป็นช่วงผันผวนนะครับผมนะเพราะว่าอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันก็ประดาดังนะครับผมแล้วตามเทคนิคเองเนี่ยมันก็ยังอยู่ในช่วงแนวรับด้วยนะครับผมก็คือช่วงเนี้ยมันก็จะสวิงกันไปอย่างเงี้ยยาวนะครับผมแล้วสำคัญที่สุดเลยนะครับผมก็คือว่ามันจะสวิงอย่างเงี้ยไปประมาณสัก เดือน2เดือนน่ะ ได้อยู่นะเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสักกลางๆปีนะผมมันถึงจะค่อยๆขึ้นนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราดูตามกราฟเทคนิคเลยเนี่ยก็ฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับผมนะโดนไป1ดอก <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูกราฟกันดีกว่านะครับผมกราฟของ Bitcoin เนี่ยมันก็ทำทรงเนี่ยเขาเรียกว่าถ้าเราเห็นณเวลานี้นะผมเราจะเห็นว่ามันจะเป็นกรอบ sideway ที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนขึ้นแล้วนะครับผมนี่อันนี้ก็จะเป็นลงมาใช่ไหมแล้วมีการเด้งเส้นขึ้นไปเรื่อยๆนะผมถ้าเราไม่ตีตรงที่ว่ามันเป็นไส้ยาวๆนะผมเราก็จะเห็นได้ว่า เวลามันขึ้นเนี่ยมันเป็นขึ้นกรอบของ sideway ตรงนี้นั่นเองนะผมนี่เห็นปะเนี่ยชัดเจนเลยนะครับผมมันจะอยู่ที่กรอบนี้เดี๋ยวเราปรับกรอบเป็นสีขาวกันแล้วกันนะครับผมสีขาวตัวใหญ่ๆเลยนะครับผมนี่กรอบเส้นนี้แนวรับของเรานะผมมันจะอยู่ที่ช่วงประมาณสัก39ใช่ไหมเราจะเห็นตรงนี้นะครับผมนี่ไอ้ตรงนี้นะครับผมก็เป็นแนวรับแนวหนึ่งนะครับผมที่สำคัญนะครับผมถ้าเกิดว่ามันจะขึ้นไปในลักษณะแบบนี้นะผมก็แปลว่าตรงนี้มันคือจุดรับซื้อแล้วนะผมใครที่อยากจะ bet เลยนะผม bet เนี่ย bet หมายความว่าเราจะกด future มาเป็นขา long นะครับผมแล้วถามว่าขา long เนี่ยจะจบตรงไหนนะผมก็ไปจบตรงประมาณนี้นะผมประมาณ 27% นะครับผมก็ให้มันยก high ขึ้นไปนะครับผมประมาณเนี้ย สูงสุดประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราจะ cut loss เนี่ยเราจะต้อง cut loss ตรงประมาณช่วงนี้นะครับผมประมาณตรงนี้เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าลงมาปุ๊บตรงนี้ประมาณ 4% เราก็ cut ออกอะไรประมาณนี้นั่นเองแล้วดู risk reward ratio นะครับผมถ้าเกิดว่าเราจะ long position ใช่ป่ะเราก็อันนี้นะครับผมมาลอง ปรับตรงนี้ วิธีการคิดของเราก็จะประมาณตรงนี้นั่นเองนะครับผมประมาณ 25% 24% ประมาณนี้risk reward ratio จะอยู่ที่ประมาณ 4.29 นะครับผมก็ คูณประมาณสักคูณ 5 ก็พอนะครับผมคูณ 5 คูณ 3 แค่นี้ก็เจ็บแล้วนะครับผมคูณ3ไปให้เต็มที่เลย เพราะว่าลงมา 15%พอดีนะครับผมก็คือ 5%ตรงนี้สำหรับคนที่จะเล่น future นะครับผมคือ time frame day เนี่ยจะเป็น time frame ที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมก็สามารถที่แบบเรา risk management เนี่ยได้ง่ายกว่าที่จะเราไปดูในลักษณะของกราฟที่เป็น 15 นาที 5 นาทีอะไรอย่างนี้นะผมถ้าเกิดว่ากราฟ 5 นาทีเนี่ยเราก็จะเห็นว่าแนวรับแนวต้านเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก395 ถึง440 ถูกป่ะเนี่ยจะอยู่เห็นประมาณแค่นี้เองนะผมตรงนี้เป็นกรอบเล็กๆนะครับผมสั้นๆซึ่งถ้าเกิดว่าเรามองไปแล้วเนี่ยมันน่าจะลงนะครับผมมันน่าจะขึ้นก่อนนะครับผมขึ้นก่อนเสร็จปุ๊บแล้วก็ลงอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆตามช่วงตลาดของมันนั่นเองนะครับผมเนี่ยก็เห็นเขาเขียวๆขึ้นอะไรเงี้ยอุ้ยคือเรียกว่าขึ้นแล้วขึ้นแล้วใจเย็นพี่มันกำลังเลือกทางกันอยู่นะครับผมนี่ถ้าเกิดว่าเราดู time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเมื่อวานเนี่ยมันจะประมาณนี้ถูกป่ะประมาณนี้เสร็จปุ๊บแล้วมันไม่สามารถขึ้นได้นะครับผมมันก็เลยร่วงลงมามาอยู่ที่เดิมนะผมแต่ว่าการที่ว่ามันขึ้นไปนะครับผมมันก็ยังแบบเขาเรียกว่าไงยก lower low อยู่นะครับผมก็สังเกตดูว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผมก็น่าจะเป็นการช่วงเก็บของแล้วนะครับผมเนี่ยเห็นป่ะก็ต้องรอดูสภาพแท่งเทียนกันต่อไปนะครับผมว่าอย่างที่ผมบอกไปเมื่อวานกับเมื่อวานซืนนะครับผมก็ต้องมีแท่งเขียวสักประมาณ 3 เส้นนะครับผมเนี่ยเราจะถึง confirm ว่าเนี่ยมันจะเป็นขาขึ้นแล้วนะครับผมแต่ว่าตอนนี้มันไม่ชนใช่ไหมมันไม่ชนตรงนี้เลยแม้แต่ตรงนี้เลยนะผมก็ไม่เกินตรงนี้ด้วยนั่นหมายความว่าก็ยังเป็นแบบออกข้างไปต่อนะครับผมก็รอดูกันต่อไปโอเคเรามาดูสถานการณ์ของเจ้าตัว stablecoin กันนะครับผมซึ่ง stablecoin เนี่ยก็ บอกว่าชนตรงนี้นะครับผมชนตรงนี้แล้วเสร็จปุ๊บมีการลงมาแล้วก็ rebound ขึ้นมาตรงนี้อันเนี้ยถ้าผมมองนะผมมันน่าจะลงต่อ มันน่าจะลงต่อนะผมหมายความว่าเดี๋ยว Bitcoin เนี่ยก็จะขึ้นแล้วนะครับผมเนี่ยในสภาพเนี้ยเดี๋ยวขึ้นแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่เกิน 23.6% นะครับผมณเวลานี้นะครับผมเนี่ยถ้าเกิดว่ามันชนมาอีกรอบนึงเนี่ยตรงนี้แล้วไม่ทะลุผ่านนะครับผมก็ถือว่าเป็นสัญญาณดีนะผมก็รอดูกันต่อไปนะรอดูอย่างเดียวเลยช่วงนี้นะผมถ้าจะสังเกตว่านะผมจะบอกใช้คำว่ารอดูนั่นหมายความว่ารอดูจริงๆนะโอเคต่อไปเป็น Dominant นะผม Dominant ก็ยังเป็นในกรอบที่มัน sideway อยู่นะครับผมยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากเลยนะครับผมจากเมื่อวานนะส่วนของเจ้าตัว Altcoin นะครับผมใน Market Cap ของ Altcoin เนี่ยก็ยังจะต้องรอการทำ Double Bottom นะครับผมของ เจ้าตัว Market Cap เนี่ยผมนะมาต้องเป็นในลักษณะแบบนี้ก่อนนะครับผมก็ให้มันย้อยๆลงมาก่อนนะย้อยย้อยลงมาแล้วก็ค่อยขึ้นไปนะถ้าสภาพนี้ก็คือแบบมันเส้นตรงนี้มันก็ยังห่างนะครับผมถ้าเกิดว่าเราเปิดดู EMA นะครับผมมันก็ยังแบบโค้งลงมาอยู่นะครับผมก็ยังต้องรอดูที่แนวรับของเจ้าตัวเอาคอยหลายๆตัวด้วยนะครับผมโอเควันนี้ขอดูเพียงแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมไม่รบกวนพวกคุณมากเลยนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ตลาดเนี่ยมันจะเป็นช่วงตลาดผันผวนนะครับผมถามว่าควรหยุดมือไหมก็ควรจะหยุดมือนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนเล่น spot เนี่ยก็ถ้าเกิดว่ามีของแล้วเนี่ยก็หยุดมือก็ปล่อยกันไปเที่ยวไปอะไรกันบ้างนะครับผมก็ไม่ต้องไปเฝ้ากราฟอะไรตลอดนะผมไปให้ผมมานั่งเฝ้าดีกว่านะผมเพราะว่าผมว่าง <laughs> นะครับผมก็ เอาเป็นว่าตอนนี้นะผมก็ถ้าเกิดว่าถึงแนวรับเนี่ยก็ถ้าอยากจะได้ของเพิ่มเนี่ยก็เปิดไม้ไว้เพิ่มก็ได้นะผมช่วงนี้คือเป็นช่วงของคนที่เล่น spot นะครับผมเนี่ยถ้าเกิดว่ามันลงมาใช่ป่ะก็ซื้อลงมาก็ซื้อขึ้นไปก็ค่อยขายอะไรอย่างนี้นะผมก็ไม่ต้องไปคิดมากนะผมสำหรับเจ้าตัวของคริปโตเคอเรนซีนะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะผมวันนี้ขอมาสั้นๆนะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ารักทุกคนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย